สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศุภชัย วรพจน์พิศุทธิ์นะครับ ก็มาอยู่ที่คณะวิศวะธรรมศาสตร์นี่ก็ตั้งแต่ยุค ยังอยู่ตึกเก่าเลยนะฮะก็เข้ามาครับปี สามสิบห้า นะครับ ก็ปัจจุบันก็จะเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์ ผมจะเน้นในส่วนที่เป็นวิชาทางด้านระบบการวัดและระบบควบคุม เพราะผมคิดว่าศาสตร์ทางด้านนี้มันมีความจำเป็นอย่างมากต่อภาคอุตสาหกรรมของประเทศไทย ปัจจุบันจะเป็นรองนายกสมาคมนะครับ สมาคมสมองกลฝังตัวไทย ก็จะพยายามโปรโมทเรื่องของเทคโนโลยีทางด้านการใช้คอมพิวเตอร์ขนาดเล็กนะครับ ในอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องจักรต่างๆนะครับ ว่ากันง่ายๆคือการเอาหน่วยประมวลผลขนาดเล็กนะครับ เข้าไปฝังเอาไว้ในเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ แล้วเราก็จะทำซอฟต์แวร์เข้าไป เพราะฉะนั้นงานของมันเนี่ยจะเป็นทางด้านอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็คอมพิวเตอร์ ซึ่งปัจจุบันพอมันมีความเป็นอินเทอร์เน็ตเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เราก็จะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็น Internet of Things ไปนะครับ งานที่เราจะเน้นหนักๆนี่ก็คือเราก็จะพยายามมุ่งพัฒนาเพื่อให้ตอบโจทย์ผู้ใช้ สิ่งหนึ่งที่ต้องเข้าใจก่อนคือว่าศาสตร์ทางด้านระบบสมองกลฝังตัวเนี่ยแม้ว่ามันจะมีส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์ แต่มันไม่ใช่สิ่งที่ทางด้านคอมพิวเตอร์จะทำได้ง่ายๆนะเพราะมันเกี่ยวข้องกับทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ collaboration เนี่ยมันเป็นธีมซึ่งทำให้ผลงานเนี่ยมูลค่ามันสูงขึ้นมาก เพราะว่าเวลาที่เราทำความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอกที่เป็นเจ้าของโจทย์แท้ๆเนี่ย สิ่งที่เราทำขึ้นจะสามารถนำไปสู่การใช้จริงได้ ตัวอย่างเช่น ผลงานล่าสุดที่เราเพิ่งได้มานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ YES Wheelchair นะครับ ซึ่งเป็นความร่วมมือกับทางด้านผสดรสายรักนะครับ ที่คณะศาสตร์วิทยาศาสตร์ ได้รางวัลหลายรางวัลนะครับ ก็ทั้งเรื่องของในประเทศเองก็ไปได้รางวัลจากของกรมพละศึกษานะครับ ด้านนวัตกรรมพวกนี้นะครับ แล้วก็ไปประกวดที่ต่างประเทศนะครับ ได้รางวัล Platinum Award ซึ่งเป็นสูงสุดนะครับ ในหมวดของทางด้านกีฬา เราเห็นตรงกันว่าเราสามารถชดเชยสิ่งที่เราขาดได้ ก็ดังนั้นเนี่ยงานวิจัยที่เราทำกันอยู่ปัจจุบันเนี่ยจึงต้องเป็นทำแบบร่วมกัน โอกาสที่อาจารย์หนึ่งท่านหรือนักวิจัยหนึ่งท่านจะรู้ทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบผมพูดตามตรงเลยก็คือ เป็นไปไม่ได้นะครับ ปัจจุบันนะครับผมเองก็จะมีการโคกันอยู่ใน สามสี่ ด้าน ด้านแรกนะครับที่จะเป็นด้านหลักเลยก็คือเรื่องของเทคโนโลยีสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการนะครับ ซึ่งจะทำความร่วมมืออยู่กับทางคณะศาสตร์วิทยาศาสตร์ส่วนที่สองเนี่ยเราจะไปดูเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการทำซอฟต์แวร์สำหรับทางด้านยานยนต์ คุยแล้วก็ทำงานร่วมกับทางโตโยต้าซึงโช กับทาง เค พี ไอ ที ต่างๆนะครับเพื่อพัฒนาบุคลากรด้านนี้อยู่ ส่วนที่สามเนี่ยนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าความสนใจส่วนตัวนะครับ เพราะว่าเผอิญว่าได้ไปเป็นวิทยากรนะครับให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เราก็เลยพบว่ามันมีปัญหาค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับเรื่องของ อี วี ก็ในฐานะของความที่จบวิศวะไฟฟ้านะเราก็อยากที่จะมาทำเรื่องพวกนี้เพราะเราอยากจะหาคำตอบให้เห็นว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น หากมันมี อี วี ที่บูมขึ้นมาเรื่อยๆในสังคมไทย ก็นักศึกษาที่ทำกับผมเนี่ยส่วนใหญ่จะรู้อยู่แล้วว่าอาจารย์ศุภชัยเนี่ยจะชอบทำงานร่วมกับคณะอื่นนะครับดังนั้นเองเนี่ยนักศึกษาที่เข้ามาทำงานกับผมเนี่ยหลักๆเลยเขาจะพร้อมยอมรับอยู่แล้ว แล้วเราก็พบว่าการทำงานร่วมกันนี่ค่อนข้างดีมาก เพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยก็คือผมแค่บอกไปเนี่ยเขาคุยกันระดับนักศึกษากันเองได้จบเลย โดยที่อาจารย์ไม่ต้องไปคุยกันเลยนะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ดี ดังนั้นเนี่ยระหว่างที่เราทำงานวิจัยเนี่ยพอนักศึกษาได้เริ่มรู้แล้วว่าสิ่งที่เขาทำจะมีประโยชน์เนี่ยผมเพราะว่าแรงจูงใจตัวนี้ทำให้เขามีความตื่นเต้นกระตือรือร้นอย่างมาก แล้วก็ทุ่มเทอย่างมาก แล้วสักวันหนึ่งเนี่ยเขาจะพบว่าตัวเขาเองนะครับ อาจจะไม่ได้เอะใจเลยก็คือเขาเข้าสู่ความเป็น lifelong learning ไปแล้ว เพราะว่าเขาคุ้นเคยกับการได้หาความรู้ใหม่ๆได้นำความรู้ใหม่ๆนั้นมาใช้ประโยชน์ ก็ตัว YES Wheelchair นะครับรุ่นแรกเนี่ยเรายังไม่ได้เน้นในเรื่องของความไวมากนักเพราะว่าเรามองที่โจทย์ผู้สูงอายุเป็นหลักไว้ก่อน แต่ YES Wheelchair รุ่นที่สองที่ตอนนี้กำลังทำอยู่นะครับเราจะใช้เซ็นเซอร์ซึ่งนอกจากเล็กลงนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือว่าเรากำลังมองให้มันสามารถตอบโจทย์ของนักกีฬา ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันต้องการเครื่องมือตรวจจับนะครับที่มีความไวสูงขึ้นมาก ดังนั้นการพัฒนาในรุ่นที่สองเนี่ยเป้าหมายหลักของเราคือการทำให้การตรวจจับมีความไวเพิ่มขึ้นอย่างมาก ให้สามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวของนักกีฬาคนพิการ ซึ่งเป็นกีฬาแบบ ผลักอย่างด้วยความรวดเร็วเนาะ ซึ่งรุ่นแรกเนี่ยยังไม่ค่อยตอบโจทย์นะหากเราทำตรงนี้ได้นะครับ ก็จะทำให้สามารถที่จะช่วยนะครับนักกีฬาของตัวแทนประเทศไทยได้ นะครับเวลาไปแข่งต่างประเทศในพาราลิมปิกเป็นต้น อันหนึ่งที่เป็นความท้าทายอย่างมากของสังคมเลยครับ อันนี้ก็คือเรื่องของการที่ เราต้องประเมินเขาเรียกว่าประเด็น accessibility เครื่องมือของเราเนี่ยถึงจุดจุดหนึ่งมันจะกลายไปเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ นักออกแบบทางด้านสถาปัตยกรรมศาสตร์นะครับ สามารถใช้ในการประเมินได้ว่าอาคารแบบนี้วิธีการใช้พื้นที่ส่วนกลางแบบนี้เนี่ยมันเหมาะสมกับเก้าอี้รถเข็นหรือไม่ เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเราคงไม่สามารถใช้ความรู้สึกส่วนตัว ในการประเมินได้ ตอนนี้เราเองก็มองอยู่ว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่จะ integrate ตัวเก้าอี้รถเข็นนี้เข้ากับเทคโนโลยี smart home เทคโนโลยีของทางด้านนี้นะครับ ซึ่งทางไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์เนี่ยเกี่ยวข้องตรงๆเนี่ยมันเป็นตัวเริ่มต้น ของการที่จะทำให้เรานะครับ ซึ่งสักวันหนึ่งเราก็จะเข้าสู่ความเป็นผู้สูงอายุ สามารถที่จะได้ประโยชน์จากมันอย่างเต็มที่ ดังนั้นงานวิจัยถัดไปที่เราจะทำนะครับ ชัดเจนนะครับ เอาสิ่งที่รองรับความเป็นผู้สูงอายุผู้พิการ integrate เข้ามันไปสู่ smart home ทำให้มันสามารถที่จะปรับตัวและตอบโจทย์เราได้จริงๆ ในความเป็นอาจารย์ของเรานี่นะครับ เราจะสามารถสั่งสอนให้นักศึกษานะครับ มีอนาคตที่ดีขึ้น แล้วอนาคตที่ดีขึ้นของนักศึกษาเนี่ยสุดท้ายจะกลายมาเป็นตัวช่วยทั้งสังคมทั้งประเทศและโลกต่อไป ดังนั้นเนี่ยยิ่งเราทำการจริงจังต่อการเรียนการสอนต่อการสร้างโอกาสให้กับนักศึกษา ผลักดันเทคโนโลยีต่างๆ ให้มีความก้าวหน้าขึ้น โดยมีนักศึกษาเป็นส่วนร่วม เท่ากับเราได้ตอบโจทย์ให้กับสังคมประเทศดีแล้วนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาก็เรียกว่าโอเคระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าเราก็ได้เห็นนักศึกษาของเรานะครับ ที่จบออกไปเนี่ยได้ไปเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคมในรูปแบบต่างๆ รวมทั้งการเติบโตในสายอาชีพนะครับ ซึ่งทำให้รู้ว่านักศึกษาของธรรมศาสตร์เองเนี่ยก็มีความเข้มแข็งมีความพร้อมในแง่ทั้งวิชาการ และก็การใช้ชีวิตในสังคม